รู้ไหมว่าสามตัวเนี่ยเขามองไอ้แมวตัวนั้นทำไม ฮะ รู้ไหม ดูไปก่อน แม่แมวกับลูกแมว เขาจ้องแมวอยู่ตัวหนึ่ง จ้องเห็นยังรู้ผลยัง มันคือแค่ถุงพลาสติกพับ ทุกตัวจ้องเหมือนมันเป็น ของเล่นชิ้นสนุกสนาน ดูดิ ไอ้นั่นก็หวงไม่ให้ใครแตะเลยดูดิคาบติดเลย อ่า มีการขู่ด้วยอืม อืม ห่วงทำไมอะคะ แบ่งกันเล่นดีคะ ไปไหน อ่ะอ่ะกลับเข้าใต้เตียงไปเลย ไอ้สามตัวนี่ก็มอง เอ๋ ข่าวมันเอาอะไรไปเล่นนะไม่แบ่งให้เราเลย หืม หืม จ้อง จ้องเอาละเอาละผู้กล้า อ่ามา น้องเขาขู่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเคลียร์กลัว ไอ้แม่ไปจัดการตามไปดู เราต้องตามไปดู หืม ตามไปดู ตามไปดูเร็ว ไปดูสิแม่จัดการอะไรได้ไหม หืม แม่จัดการอะไรได้ไหม เขาก็หวงแม่ ฮะ ทำไรคีนจัดการลูกได้ไหม อืม สองตัวนี้ก็มองอ่ะ แค่ อ่ะไปแล้ว ได้ไหม นู่นเลยแอบไปเล่นใต้เตียงเลยเอา อืมเล่นไอ้นี่กันดีฟ้า กุ๊กกู กุ๊กกู แข แขก็ยังเป็นเอเนนของ วู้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  อืมมาเล่นนี่แล้วแคเคลียร์ แค คาว คาวเล่นของแล้ว หนูไม่แบ่งให้ใครเล่นเลย ไม่ดีเลย เออ ของมันต้องผัดกันชมลูก เออ แบ่งกันเล่น อ่า ไอ้นั่นได้ไปแล้ว เรียบร้อย โอเคนะ เออ ต้องแบ่งกันเล่นดีนะ ดีมาก